Ho, ho, ho!
โฮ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  Happy Holidays <laughs> สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys ต้อนรับกันหน่อยครับผมกับ Guardians of the Galaxy Holiday Special นั่นเองนะครับผมที่กำลังจะฉายทาง Disney Plus วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้กำกับโดย James gun ผู้กำกับคนโปรดของเราแล้วก็ไปอยู่ ดี ซี แล้วด้วยเหมือนกันนะครับผม สนุกละคราวนี้ สอง จักรวาลมี James gun นะ คราวนี้นี่เลยปิดท้ายนะครับ phase สี่จบไปเรียบร้อยแล้วกับ Black Panther Wakanda Forever Guardians of the Galaxy Holiday Special เนี่ยจะเป็นหนังสั้นนะครับผมเหมือนจะมีการกล่าวถึงไป Volume สาม ภาค สาม ในปีหน้าด้วยก็รอติดตามชมกันเลย วันนี้ก็เลยเนี่ยแหละครับ เอา mini figure ของสะสม Guardians of the Galaxy ที่มีที่ ten Cave มาให้ดูกันหน่อย ยั่วๆกันไป ป้ายยากันวันนี้ มาเริ่มต้นที่ สี่ ตัวข้างหน้านี้เลยเป็น Christmas Special ten Cave Edition นะครับผม ไม่ใช่เวอร์ชัน Lego นะครับผม มี Starlord Drax Mantis แล้วก็ Nebula นะขำๆนะมีเป็นพวกตัวคริสต์มาสพอดีเลยเอาชุดเอาหมวกมาใส่เล่นนะ ให้มันเข้ากับธีมหน่อย แต่จริงๆแล้วเลโก้แท้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ กับชุด Guardians of the Galaxy ชุดนี้เลย ตุ้ม นี่เลยครับผม ราคารู้สึกจะอยู่ที่ พันหกร้อยสิบ บาทอะไรเงี้ย Lazada มีลดเหลือ พันห้าสิบ อะไรเงี้ยคูปองลบร้อยหนึ่ง แล้วก็เนี่ยแหละ ไม่มีอะไรมากเลย หลักๆ mini figure ล้วนๆ ครบแก๊ง เหมือนขาด Gamora นะ เออ ก็ตามนี้เลยที่เห็นใครอยากได้ก็ไปจัดดูเอานะ figure แปลกๆ เลโก้ก็ชอบทำนี่แหละ เป็นเซตคริสต์มาสออกมาทุกปีอยู่แล้ว ปีนี้ก็เป็น Guardians of the Galaxy เข้ากับหนังพอดีเลย เอาละครับข้างหน้าที่เห็นเดี๋ยวเอา สี่ ตัวนี้ไปแปลงร่างคืนก่อนนะ จะได้เห็นสภาพปกติ อันนี้จัดให้เห็นก็คือมันจะมี Guardians of the Galaxy Volume หนึ่ง Volume สอง ใช่ไหมภาค หนึ่ง ภาค สอง นะครับ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนเวอร์ชัน comic ด้วย มีจาก What If ด้วยนะ แล้วก็แบ่งโซนนี่นี่ตัวร้ายนะแก๊ง Guardians แล้วก็ฝั่งขวานี่จะเป็นเลโก้แท้มีอยู่นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะวันนี้ก็ประมาณนี้เลยคร่าวๆที่มีอยู่ในคอลเลกชันตอนนี้เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นยังไงดี เราคงไม่แยกเป็นชุดๆละกัน เพราะว่าเลโก้แท้เนี่ย ก็ออกมาหลายชุดเลย Guardians of the Galaxy นะ แล้วก็พี่จีนก็ก๊อปมาหลายชุดเหมือนกัน แล้วมันก็จะมีเซตแยกๆออกมาด้วยนะ ตามหนังเรื่องต่างๆนะครับ เราเล่นเป็น character แล้วกันนะ ตามสไตล์ ten Cave นะครับ ก่อนอื่นเลยมา character แรก เอาใครก่อนดี เริ่มที่ Star-Lord ไปเลยแล้วกันครับผมง่ายๆเลยนะ นี่ตัวแรกเลย เป็น Star-Lord จากไหนก็ไม่รู้นี่แหละ มันเลยจำไม่ค่อยได้นะ เป็นเวอร์ชั่นผมแบบนี้ มี jetpack ข้างหลังมานิดนึงแบบนี้ง่ายๆ ปืน blaster สองกระบอกใส่ชุดแจ็คเก็ตตัวโปรดของเขานะ ง่ายๆเลยตัวนี้หนึ่งตัว เสร็จปุ๊บ นี่เลโก้แท้เลยแล้วกันจากชุด Guardian Ship เจ้ายานลำสีส้ม Infinity Saga Series นะครับ ก็มีการสกรีนหน้าหลังนะ ด้านข้างไม่มีนะครับ รายละเอียดหน้าตามันก็จะเรียบร้อยสวยกว่าของพี่จีนแหละหล่อหน่อย ต่อมามีอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวครับกับ Star-Lord ตัวนี้น่าจะของซิงนะ เหมือนเป็นตอน Thor Love and Thunder เลยตัวนี้เออเป็นชุดลายๆ มีสะพายแบบนี้นะครับ ก็สกรีนสวยดีนะรุ่นใหม่ อีกตัวหนึ่งจาก ดับเบิลยู เอ็ม ป่ะ อันนี้นี่แหละ จาก Thor Love and Thunder เหมือนกันนะครับ มีสกรีนแขนด้านข้างด้านหลังจัดเต็มมาแบบนี้ เคยให้ดูไปแล้วตอนนั้น ตอนที่ได้มาชุด Thor Love and Thunder กับ Star-Lord สองตัวนี้นะ แล้วก็ Classic Star-Lord แน่นอนต้องมีหน้ากากหมวกของเขานะครับ ก็จะมี สองเวอร์ชั่นจาก สอง ภาคเลย อ่า เป็นชุดสีเทากับชุดสี เรียกว่าสีอะไรเนี่ย แดงๆน้ำตาลของเขาอะอืมเลือดหมู ไอ้ Ravager Suit เออ นะด้านหลังเป็นสกรีนมาแบบนี้นะครับ ไฮไลท์ก็คือที่หมวกเนี่ยแหละ อ่า นะแล้วก็มีผมโผล่ออกมา หน้าตาเป็นยังไงลืมไปแล้วนะเนี่ย Star-Lord นะมีสองหน้าด้วย พวกนี้ได้มาเหมือนจากเซตยานนะ เพราะว่าผมก็เก็บยานเยอะเหมือนกัน จากลำไหนต่อลำไหนไม่รู้เหมือนกันแหละ อืม นี่เลยครับ ใครอยากได้ก็ลองเช็คที่หน้ากล่องดูแล้วกัน หน้าตาเป็นแบบนี้แหละนะ อีกหนึ่งตัวครับผมคราวที่แล้วให้ดูไปแล้วของ Black Panther นั่นเอง นี่คือ Star-Lord King T'Challa จาก What If อันนี้เป็นเลโก้แท้นะครับผม จากเซตที่เป็นซองสุ่มนะ Marvel สวยงามครับผมนะ ต้องเขาเรียกว่า honorable mention นะ ต้องเอามาด้วยเพราะว่าถือเป็น Star-Lord เหมือนกันนะ Guardians of the Galaxy จาก What If และอีกหนึ่งตัวครับ อันนี้ของพี่จีนครับ เซตของ Marvel Zombie นั่นเอง อันนี้เป็น Star-Lord Zombie โอ้โหโอ้โหจบไป Star-Lord คราวนี้มา Gamora ของเรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เหมือนจากภาคหนึ่งแล้วก็เหมือนจาก Endgame นะ อันนี้แบบตัวแรกได้มานานมากชุดแบบว่าชุดทีมหลักอะ Ravager Suit เนี่ยนะหน้าตาจะแบบ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่อันนี้ ดับเบิลยู เอ็ม ก็สวยหน่อยผมเผิมตามสไตล์ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ นะก็ลองไปหาดูมีหลายเวอร์ชันมีเยอะกว่านี้แน่นอน gamora นะ ลองดูกันว่าชอบแบบไหนนะครับ อีกหนึ่งตัวเลย นี่ครับ กับเวอร์ชัน comic นั่นเอง gamora นานๆจะมีเวอร์ชันเก่าๆที่เป็น comic แล้วยังแบบสวยอยู่อ่ะ อืม นะ แต่อาจจะแบบสกรีนไม่ค่อยแบบคมชัดเท่าไหร่ก็นะ ตามสไตล์รุ่นเก่าอ่ะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ gamora ตัวนี้ อืม และแน่นอนอีกหนึ่งตัวครับ จาก What If เหมือนกัน อันนี้เป็นเลโก้แท้ก็คือ Gamora Thanos นั่นเอง What If ถ้า Gamora กลายเป็น Thanos สวยงามมากสีทองนะ แล้วก็เป็นชุดแบบนี้ผมเผมหน้าสองหน้าไหมสองหน้านี่ไงแฟบอืม ตัวนี้ก็จัดได้นะ พี่จีนก็เหมือนจะทำได้ด้วยนะครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใกล้เคียงหรือเปล่าทองมันจะเงาแบบนี้ไหมนะ ก็เจ้าเลย คนต่อมานี่เลย mantis ละกันมีสองตัวง่ายๆ มีจีนหนึ่งแท้หนึ่งแฟบดูออกไหม ชัดเจนนี่คือพี่จีนนะครับนะสีการสกรีนก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ ได้มานานแล้วเหมือนกันตัวนี้จากเซตยานนี่แหละ แล้วก็นี่เลย อันนี้ก็จากเซตยาน Guardian Ship นะครับ เป็น Mantis แท้นะครับ แล้วก็มีตัวนี่แหละ เซตใหม่ Holiday Special นี่แหละที่มี Mantis นะ แต่ใส่เสื้อเหมือนคริสต์มาสนะ ก็น่ารักอยู่แล้วนะครับ น้อง Mantis ของเรา Sleep character ต่อมานี่เลยกับเจ้า drax นั่นเองอ่ะ drax มี สาม ตัวครับ ได้มาจากเซตยานเหมือนกันแหละนะ drax ก็จะมีดาบคู่แบบนี้นะครับ หน้า จะเป็นหน้าเดียวเพราะว่าข้างหลังเขาก็สักมานะ เต็มตัวมีกางเกงน้ำเงินกับกางเกงน้ำตาล ที่ชอบ drax เนี่ย นี่เลยมาจากเลโก้แท้ รอยสักเขาอะในหนังอะมันจะเป็นเหมือนหัวกะโหลกใช่ไหมถ้าสังเกตดีๆเนี่ย เนี่ยเลโก้มันมาจากแบบเลโก้แท้ ก็คือรอยสักที่ตัวก็เป็นหัวเลโก้เหมือนกันให้ดู เคยสังเกตกันไหมเนี่ยนะ เป็นหัวเลโก้นะเออแทนหัวกะโหลก เท่มากเนี่ยคือรายละเอียดของ drax นะครับ เจ๋งเลย แล้วก็พี่ drax อีกหนึ่งตัวก็คือเวอร์ชัน comic นี่เองตัวเป็นสีเขียวนะครับผมนะลายสักไม่ได้เป็นหัวเลโก้เหมือนเวอร์ชันใหม่นะ เป็นลายลายสีแดงตัดกับสีเขียวนะครับ ที่ชอบอันนี้ก็คือดาบ ดาบมันจะเท่กว่าเวอร์ชันตัวที่เป็นแบบหนัง อันนี้ดาบของ drax เท่ก็สวยดีเวอร์ชันนี้ก็เก็บเล่นได้เลยเวอร์ชัน comic ลองไปหาดูกันนะ ต่อมาครับ Rocket Raccoon ของเรามี สาม ตัวนะครับผมมีจีน สอง แล้วก็แท้หนึ่งนะ Rocket ก็เท่มาก ไม่ได้เอาปืนมาโชว์นะ ปืนมันถอดเก็บหายไปไหนแล้วไม่รู้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกปืนนะ Rocket ก็จะเป็นหัวที่เป็นแบบตัวบ่ามาแบบนี้ ชิ้นเดียวกันใส่เข้ามานะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นมีแบบเตี้ยกว่ากับสูงกว่าด้วย เออ <laughs> มาจากเซตยานเหมือนกันนี่แหละ ตัวสูงกว่าจะมีเนี่ยแว่นคาดหัวนะครับ จะเป็นชุดอีกแบบหนึ่งเวอร์ชันตอน Infinity War มั้งกับ Endgame นะแล้วนี่เป็นเวอร์ชันตอน Guardians of the Galaxy หน้าตาแปลกๆหน่อย เหมือน Raccoon Raccoon นะ แล้วก็จะมีตัวนี้เลยจาก Guardians Ship อ่ะ อันนี้ Endgame ชุดใหม่มีคาดแว่นแท้ อันนี้จะ paint มาสวยกว่าตาเตอลายเส้นขนนะครับนะแล้วก็หางเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ก็ต้องเก็บแน่นอนครับกับ Rocket เหลือใครอีกในแก๊ง นี่เลย nubula ของเรา มีสองตัวนะครับ nubula เอ๊ะมันมีเวอร์ชั่นที่เป็นชุดอ่า Endgame สูทสีขาวด้วย อันนั้นเดี๋ยวค่อยให้ดูรวมอันนั้นแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็น่าจะเข้าใจได้อ่ะมีสองเวอร์ชันสองชุดสองสไตล์แบบนี้ครับ นี่เลย ตัวนี้จะดูดีกว่านะเหมือนได้มาจากเซตแยกนะอันนี้ อันนี้จากเซตยานนะเนี่ยมันจะมีหน้าแบบสีม่วงๆ paint ลงมานะครับนะชุดก็ดูสวยกว่าสำหรับตัวนี้ แล้วก็ nubula แน่นอนแขน Metallic Arm นี่แจ๋วเลย yeah สมาชิกอีกหนึ่งคนกับเจ้า groot นั่นเองนะครับ อ่ะ ไล่ไปตามเลย อันนี้ผมมี สองตัวก็คือ Baby Groot นะ groot เด็กตัวจิ๋วอันนี้ หลายๆคนน่าจะมีแหละ น่ารักดีตัวนี้นะครับ อ่ะหนึ่งเวอร์ชันเสร็จแล้วค่อยๆโตขึ้นมา ก็จะมีอันนี้ อ่า เป็นเวอร์ชันชุดอะไรอะ Ravager Suit เหมือนมันโดนจับเข้าไปนะ พวกนั้นแล้วก็ใส่ชุดให้มันจำได้ไหมอ่า นี่ก็น่ารักดี แล้วก็มีเป็นเวอร์ชันนี้ไล่ตามอันนี้มาสีน้ำตาลเหมือนกันเป็นแบบไม่ใส่เสื้อผ้าแหละ แต่เป็นสกรีนแบบลายต้นไม้ลายไม้อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีเวอร์ชั่นโตขึ้นมา ขายาวเริ่มโตโมโห อันนี้ตอนเหมือนแบบว่า Infinity War เออลงมาสู้พร้อมกับ Thor นะ แล้วก็มีอีก สองตัวนี้เป็นตัวใหม่จากเซตอ่า ซิงหรือ ดับเบิลยู เอ็ม นี่แหละ มาจากชุด Thor Love and Thunder เฉยเลย อันนี้นะ เพราะว่ามีปืนอันนี้มา ก็เจ๋งดี แต่นะปืนเอาไปให้ Rocket ใช้อาจจะสวยกว่า อืม แต่สกรีนมาใช้ได้เลย สีเขาเลียนแบบนี่เลยตัวนี้จาก Guardian Ship นะครับ ตัวแท้นะ ที่มีฐานนี้นะ เรียกว่าใกล้เคียง ใกล้เคียงกันมาก เหมือนกันแบบว่านะ โอ้ ของจีนเพิ่งเห็นว่าที่ข้างหลังสกรีนขาด้วยของแท้ไม่มีสกรีน <laughs> ของจีนจัดด้านข้างแขนเต็มเหนียว เออ จีนสวยกว่าอีกแล้วนะครับ <laughs> I am Groot แล้วก็มีนี่เลยเจ้า Groot เป็น Big Fig หนึ่งตัวนะ ตัวนี้หล่อหล่อนะ ชอบตัวนี้แบบกล้ามเนื้อเนี่ย แขนเขินหน้าอก สกรีนมามีเหมือนซิกแพคด้วยนะครับ นะ สวยเลยเนี่ย ข้างหลังก็มีเป็นรอยเส้นเป็นกล้ามเนื้อ ตัวนี้เท่ดีนะ น่าจะหาซื้อกันได้นะ ไม่น่ายากนะครับ ตัวนี้นะ ก็มายืนเรียงไล่ลำดับไป และอีกสองตัวข้างหลังที่เป็น Big Fig ก็คือ King Groot ตัวนี้เลย มันโผล่มาจากใน comic ใช่ไหม ในหนังยังไม่เห็นเลย มันคือ Groot ตัวเดียวกันหรือเปล่า มีใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยสิ นะ เหมือนตอนแรกจัดได้ตัวนี้มาก่อน แล้วก็แบบอะไรของมันวะเนี่ย ดูดิ งองแงงมาก แล้วก็ลองไปกดตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง เออ มีลายไม้ลายหน่อย ค่อยยังชั่วหน่อยนะ ก็เลยมีสองเวอร์ชันแบบนี้ ถ้าใครอยากเก็บก็น่าจะแนะนำตัวนี้ตัวต่อมาครับแน่นอนครับผมนะ หลายๆคนชอบก็คือยอนดูของเรานั่นเอง นี่เลยเวอร์ชันนี้มาจากเซตที่เป็นเรือยานเรือสิ เรือดำน้ำเออสีเหลืองนี่แหละปึ๊บนี่เลยยาคาแอโร่ด้วยนะครับ ยอนดูก็นะ มันมีเวอร์ชันนี้เวอร์ชันเดียวนะที่เห็น ส่วนอันนี้ก็คือเวอร์ชันยอนดูเป็น comic ยาคาแอโร่เป็นธนูเลยอันนี้ แต่ mohawk เจ๋งมากเป็น part ใสสีแดงอันนี้เห็นไหมอ่า แล้วก็นี่ก็สวยทั้งสองเวอร์ชันเลยทั้ง comic แล้วก็จากในหนังนะครับสำหรับยอนดู และที่ขาดไม่ได้เลยครับผม เดี๋ยวเราจะได้เห็นเขาแน่นอนนะครับผมกับ Kraglin นี่เลย mohawk ใสมาเลย อันนี้เป็นจีนนะครับ แท้ยังไม่มีนะกับ Kraglin ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้ยาคาแอโร่เก่งหรือยังนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับผมเริ่มต้นที่คนนี้ก่อนเลยจำกันได้ไหมจากภาคสอง Volume ทู Princess Ayesha นั่นเองคนนี้เลยนะ Princess ทองคำทองทั้งตัวเลย แต่ชุดอันนี้ใส่เป็นสีน้ำเงินมานะ แต่ผมกับหัวเป็นนี่เลยมีสองหน้าแบบนี้นะขี้โมโหมาก Princess นะมากับเซตยานเหมือนกันนะอันนี้อายีชา และก็นี่เลยครับตัวร้ายภาคสองจริงๆ กับอีโก้นั่นเอง คุณพ่อของ starlord นะ ร้ายกาจมาก นี่เลยตัวนี้ สวยงามครับนะสรุปคุณพ่ออีโก้เป็น Celestial ใช่ไหมจริงๆ <laughs> พอเห็น Eternal แล้วทุกคนก็เลยถามว่าสรุป อ้าว แล้วอีโก้ใช่ Celestial เหรอ อืม สร้างโลกได้เนี่ยเขาเป็นหนึ่งใน Celestial เหมือนกันนะสำหรับอีโก้อีกหนึ่งตัวสำคัญเลยครับผม Guardians of the Galaxy นี่เลยครับกับ The Collector นั่นเอง สวยงามมากครับตัวนี้ นี่ผ้าคงผ้าคลุม ข้างหลังสกรีน ของแท้มีนะ ของแท้จะเป็นผมสีขาวครับผมจะเป็นรู้สึกว่า San Diego Comic Con แบบ Lego Special Exclusive นะ ราคาแพงมากนะของแท้ตัวนี้นะครับ The Collector ใครที่อยากเก็บสะสมไม่ไหวก็เล่นของพี่จีนนี่แหละ สวยเหมือนกันใช้ได้แล้วนะ มีอีกตัวหนึ่งก็คือที่ยังไม่เห็นมีใครทำนะ เป็นเลขาของ The Collector ตัวเนี้ย Carina เออ ก็น่า เอ็ม โอ ซี เล่นเหมือนกันนะครับสำหรับ Carina ตัวนี้ ต่อมาครับตัวนี้ได้มาจากเซตยานนะ อันนี้หารูป reference ให้ไม่เจอ ชื่อมันเหมือนเป็นสกาหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นลูกน้องลูกสมุนนะครับของโรเนนมันมากับเซตยาน Guardians of the Galaxy ชุดหนึ่งอ่ะ คิดว่าถ้าเกิดใครมีเซตยานก็น่าจะเห็นแหละ อารมณ์เหมือนพวกชิโทริอะไรอย่างเงี้ยลูกสมุนตานอสอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อันนี้เป็นแบบลูกสมุนโรเนนอืม หน้าตาแปลกๆดี แล้วก็ต่อเลยกับโรเนนครับผมนะแน่นอนตัวร้ายจาก Volume หนึ่งภาคแรกนะครับ มี สองเวอร์ชันเวอร์ชันอันนี้ได้มาจากไหนไม่รู้ยานนั่นแหละเออเยอะจัดนานจัดนะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชันนี้ แล้วก็มีนี่ต้องถือค้อนนะโรเนนตัวนี้ก็มีค้อนนะ สีดำวางไปเก็บไว้ไหนละ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวนี้จะเจ๋งกว่าตรงนี่แหละ ตรงผ้าคลุมตรงหมวกมันมีเนี่ย เหมือนโรเนนจริงๆนะแล้วก็มีสองหน้าแบบนี้นะครับ ถ้าจะเก็บโรเนนต้องเวอร์ชันนี้ อีกหนึ่งตัวร้ายครับผมนี่เลย ตัวนี้เป็นเลโก้แท้แล้วก็เพิ่งได้มานี่แหละนะครับ ไปตามหามานานอยู่เหมือนกัน แล้วก็ไปเจอมาที่ร้านพลอยบริกตัวสุดท้ายเลยกับ Taser Face นั่นเองนะมาจากเซตยานอันนี้ไม่เคยเก็บยานชุดนี้เหมือนกันก็เลยไม่เคยได้นะแล้วก็ไม่เคยเห็นพี่จีนทำด้วยนะ Taser Face ตัวนี้ก็สวยดีนะพี่หน้ามันม่วง นี่เลย อยากให้ดูหน้าเป็นลาย หน้าเขาจะโหดๆเหมือนกันในหนังเลยแบบนี้ แต่มีหน้าเดียวนะเสียดายข้างหลังน่าจะแบบสกรีนลายเส้นหยักๆหยักๆมาหน่อย แต่นี่แหละเลโก้แท้ไม่ค่อยสกรีนเยอะ อืม แต่ก็ถือว่าโอเค สวยแล้วตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลยเนี่ย หัวหน้าแก๊ง Ravengers อืมและก็มาถึง สอง ตัวสุดท้าย บางคนอาจจะงงสงสัยว่าทำไมเก็บ สอง ตัวนี้ไว้สุดท้าย เพราะว่ากำลังเป็นกระแสอยู่นั่นเองนะครับผมกับ Nova ตัวนี้เป็น Nova Corps Officer นะครับ เป็นของพี่จีนนะ อันนี้เป็นตัวแยกขายมานะครับ ไม่ได้มาจากในเซตนะครับ ที่เป็นชุดหมวกสีทองชุดน้ำเงินแบบนี้ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น Nova Corps Officer ตัวนี้ เป็นหมวกสีเงินจะมากับเซตยาน อันนี้เออเป็นยานของ Nova Corps อันนี้พี่ก็ไม่มีเหมือนกัน ยังไม่ได้เก็บ เพราะยานมันเยอะมาก เอาไว้เดี๋ยวไปเจอแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนี้กับยาน Nova Corps แล้วก็จะได้ fig Officer อีกหนึ่งคนด้วยนะ อ่ะ อันนี้ก็ Nova Corps ไป ส่วนตัวนี้คือ Nova นั่นเองนะครับผม ใกล้และใกล้และหรือแล้วด้วยนะ ว่าเป็นตัว rare หายากแล้วสำหรับ Nova ตัวนี้ เขากำลังจะมีซีรีส์มานั่นเองนะครับผมนะ Marvel ตัดสินใจทำแล้วซีรีส์ของ Nova และ James gun ก็ออกมาบอกแล้วยืนยันแล้วนะครับว่าเราจะยังไม่ได้เห็นนะ Nova โผล่มา Guardians of the Galaxy Volume ทรี นะ ต้องไปรอดูตอนซีรีส์เขาเลยนะครับ โฮโอโอโอก็จบแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ Guardians of the Galaxy Holiday Special Minifigures Collection นะก็เตรียมไปดูหนังกันนะครับ เป็นหนังสั้นนะ ฉายทาง Disney Plus Hotstar นะครับผม วันศุกร์นี้ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผมก็ไปดูกันให้สนุกแล้วก็เตรียมตัวกับปีหน้า Guardians of the Galaxy Volume ทรี นะครับผมภาค สาม นะ แต่ต้องดู Ant-Man ก่อนนะครับ ภาค สาม เหมือนกันนะ เฟสที่ ห้า นะครับผม เอาละสะสมของเล่นกันให้สนุกนะครับผมทุกคน เดี๋ยวขอตัวให้สองคนนี้ไปตามหา Kevin bacon ก่อนนะ รู้จักไหม Kevin bacon ไม่ใช่เบคอนอาหารเช้านะ ไปละครับผมแล้วเจอกัน บ๊ายบาย
Ho, ho, ho!